แม้ว่าจะผ่านไปกว่า1เดือนแล้วสำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของน้าค่อมชวนชื่น ที่ได้สร้างความเสียใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก จนถึงตอนนี้เชื่อเลยว่าน้าค่อมจะยังคงอยู่ในใจแฟนคลับเสมอมา และหลายคนในช่วงนี้ที่คิดถึงน้าค่อม ก็คงได้แต่ย้อนดูผลงานเก่าที่น้าค่อมได้แสดงเอาไว้ ทางด้านครอบครัวของน้าค่อมก็ได้แฟนคลับมากมายคอยเป็นกำลังใจ ให้ผ่านความเศร้านี้ไปได้โดยเร็ว ล่าสุดไอซ์พาแม่ทำบุญวันเกิดก็ได้เจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์ที่น้าค่อมได้ทำเอาไว้ ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอตอนใหม่ วันเกิดแม่เอ๋แม่เล่าว่าเจอเงินที่พ่อซ่อนไว้ให้ ที่ครอบครัวของตลกคนดังน้าค่อมอย่างลูกสาวไอซ์ณพัชรินทร์และแบงค์อธิกิจ สามีพาแม่เอ๋ไปทำบุญวันเกิด ถวายสังฆทานพร้อมกับครอบครัว ที่ทำเอาฮือฮาก็คงเป็นคำตอบที่หลายคนชอบแซวว่าน้าค่อมตลกดังผู้ล่วงลับชอบซุกเงินไว้ในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ารถ หรือเกียร์รถยนต์ทั้งเคยให้สัมภาษณ์ว่าหากแม่เอ๋เจอก็สามารถเก็บไปได้เลย และก็ถูกจับได้หลายครั้ง ซึ่งคลิปวิดีโอตอนดังกล่าวก็พิสูจน์เรื่องดังกล่าวได้อย่างดี ในคลิปวิดีโอยังเผยว่าลูกชายของน้าค่อมบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน แม่นึกยังไงไม่รู้บอกให้เปิดใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อให้ดูหน่อยเผื่อมีอะไร ค้นไปค้นมาก็เจอซองสีน้ำตาลที่ใส่เงินไว้ 200,000 บาท ทั้งยังบอกด้วยว่าปกติมอเตอร์ไซค์คันนี้น้าค่อมไม่ค่อยได้ขับอย่างมากก็แค่สตาร์ท แถมยังบอกด้วยว่ามีหน้า ก่อนหน้านี้เคยขอนำรถไปใช้แต่พ่อก็ไม่ให้